อย่างเหนื่อย ป้าไม่เหนื่อยเท่าไหร่ เอมิเลียอย่างเหนื่อย เราไม่ได้ item เพิ่มเดี๋ยวผมไปดูเวิร์กช็อปใหม่ ไปที่โอเดนชาโป นี่ไง อ๋อเราใส่อ๋อเป็น rune ที่ใส่ติดตัว อ๋อ ผมนึกเป็น rune ที่ติดกับอาวุธ แทงแรงขึ้นเราไม่ใช่แทงอ่ะเราใช้ทุบอ่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ Attack versus Kin Physical up Weapon deal เลือดจะลดลงเรื่อยๆจะใส่ทำไมเนี่ย ความคงทนลดลงก็โอเคฮะความคงทนไม่เท่าไหร่ Fortify ใช้3 Damage ขึ้นอีก10มา นี่จะเป็นอาวุธหลักของผม อ๋อ Nightmare เข้าตรงนี้ มีอะไรใหม่ๆไหมครับ ไอ้นี่เอาไว้ทำอะไรวะ ทำ ritual ทำจอกอะนะ
Welcome. Very well.
ต้องการอะไรเหรอ hunter 30แล้วกันฮะ
Farewell.
แล้วก็ซื้อเลือดหน่อย เลือดฉันไม่มี โอ้โหตอนแรกแม่งขาย300จำเป็นต้องซื้อ <laughs> กูไม่มีเลือดเลย โอ้ดินชัปโปไม่จำเป็นต้องไปแล้วไอ้ตรงนั้นล่ะ โอยานำอะ ไปได้ยัง ถ้ายังไปไม่ได้ก็เราก็ต้องไป ทางซ้ายของ คาทีดรัล มหาวิหาร อ่ะไปได้แล้ว นี่มันมีหอคอยใช่ไหม หรือผมจำผิดวะ จำผิดวะ ก็ตรงนั้นน่ะอ่ะถูกแล้ว hunter ไม่ได้เห็นป้ายเตือนหรือไง กลับไปเดี๋ยวนี้ ยานำมันเก่าแก่นี่ ถูกเผาแล้วก็ถูกทิ้งร้างโดยพวกคนตอนนี้ก็เป็นแต่ที่อยู่ของสัตว์ป่า เป็นสัตว์ป่าที่ไม่ทำภัยอันตรายต่อคนข้างบนกลับไปซะ ไม่งั้นพวก hunter จะต้องโดนล่าเอง ถูกแหละถูกแหละ อย่างนี้แหละคือ แต่ทำไมผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันต่างจากที่กูจำได้วะ มันจะมีไอตัวอยู่บนหอคอย ยิงปืนลงมาหอคอยนั้นไง น่าจะใช่ฮะ เพราะว่ามันไม่อยากให้เราล่าสัตว์ป่าตรงนี้ แล้วก็จะเจอกับบอสที่มีพิษ มั้ง ผมต้องไปฆ่าพี่ข้างบนก่อน บัตรเจมสโตน ไม่อยากโดนพี่แก ไม่อยากโดนพี่แกสไนเลยเอ้ย ไปไหนเอ่ย อ้าว ของโง่ๆนี่ว่ะ ชิปหาย โดนมันล่อมา โดนล่อซื้อเฉยเลย ถ้าไปตรงสะพานน่ะตายแน่นอนฮะ มันใช้ปืน machine gun ด้วยล่ะมั้ง ไอ้พวกนี้มีพิษถ้าจำไม่ผิดนะ ได้เลือด ไปไงต่อฮะ คบเพลิง ผมว่าผมมีแล้วนะ ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ได้ตั้งใจจะกดยิง ตรงนี้ก็ลงข้างล่าง ต้องเปิดจากอีกฝั่ง นี่น่าจะขึ้นไปข้างบนตอนที่เราลงมาครั้งแรก ก่อนที่เราจะตามล่าไอ้ตัวของอัปเกรดอะ น่าจะเป็นตรงนั้น แต่แถวนั้นแหละไม่ใช่ตรงนั้นหรอกครับเพราะตรงนั้นไม่มีบันไดลงขนาดนี้หรอก ไม่งั้นมันก็มีประตูปิดอยู่ อ๋อ เป็นหอคอยแล้วเราก็กระโดดลง หอคอยกลับไปที่เดิม เนี่ยผมยังไม่ได้เก็บของเลย ปัญหาคือผมจะผ่านพี่คนนั้นเข้าไปยังไงอ่ะ พี่แกรู้สึกว่าปืนกลจริงๆนะ <coughs> ไม่งั้นผมคงไม่รู้สึกว่าไม่อยากจะผ่านพี่แกไปขนาดนั้นน่ะ ไปขึ้นข้างบน มาเก็บของ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นทางลัดนะฮะ จะได้ไม่ต้องโดนปืนยิงอัดหน้าทุกครั้งที่เราจะมาตรงนี้ จนกว่าเราจะฆ่าพี่แกได้ ไป โดนยิงอัดหน้าสักหน่อย ก็คงจะสนุกดี ว่าแต่ผมจะหลบตรงไหนได้เนี่ย มันยิงมาจากหอคอยไหนนะสิ นี่แหละที่อยากรู้ โอเคมันยังไม่ยิงโอเคตรงนี้ยังปลอดภัยอยู่ฮะ โคตรกลัวเลย หอนั้นเหรอ อยากซูมได้อีกอะน่าจะใช่อะนั่นน่ะแมชชีนกันอันเนี้ยแล้วก็มีคนนั่งอยู่ตรง เล็งสิตรงนี้ ผมจะไปยังไงวะ มันจำเป็นจะต้องหาทางที่มัน หรือว่าเราจำเป็นจะต้องโดนยิงอัดหน้าสักหน่อย ตรงนี้หวังว่าพี่แกจะไม่ยิงผมนะผมไม่รู้ว่าระยะยิงมันอยู่ตรงไหน ตรงนี้มันเป็นแบบ stone shard อยู่เลยฮะแสดงว่าตรงแม่มดมันน่าจะเป็นที่ที่ เลเวลสูงกว่าแต่ที่บอสก็ไม่ได้เก่งหาอะไรเลย ตรงนี้สินะ เอาวะกูหลบตรงนี้ก่อนเลย ยิงไหมอยากไม่ยิง ล่อมาก่อนฮะล่อมาก่อน
You are a skilled hunter.
นั่นเป็น hunter ที่เก่งกาจ
Adept, merciless.
ปรับตัวได้ดีแล้วก็
Bloody,
โหดเหี้ยม
as the best hunters are.
เช่นเดียวกับ hunter ชั้นยอด ล่อมาข้างบนไม่หมด อย่ายิงผมนะ ทำไมพี่ไม่ยิงอ่ะ รู้สึกแปลกใจ ปกติเราต้องตายแล้วสิ แล้วก็จะรู้สึกว่า
Which is why I must stop you.
เพราะอย่างนั้นฉันก็เลยต้องหยุดนายนี่ไง อ๋อเพราะเรายังเดินไปไม่ไกลพอฮะแดนหลอกมันยังไม่ขึ้น เราลงตรงนี้ละมั้งไม่นะจะโอ้ยนึกว่าจะกระโดดไปไกล ผมกังวลหลังกังวลหลัง กังวลหลัง หลังโล่งโอเค เอาตาแดงเชียว แอนติโดต ตรงนี้ที่มีพิษจริงๆดินะ ขอพูดเลยว่าเป็นบอส area นี้เป็นบอสที่ผม ไม่ใช่อย่างนี้ เป็น area ที่ผมไม่ถนัดสู้บอสมันเลย ได้เห็นผมตายหลายครั้งแน่ไม่ต้องห่วงฮะตรงเนี้ย ตรงนี้ขึ้นไปไหนเอ่ย กลับมาที่เดิม โอเคเราต้องผ่านในตรง ไหน้ำมัน ที่พี่แกยิง แล้วระเบิดทิ้งไป แม่งมันยิงตรงนี้ เดี๋ยวพี่ reload เถอะ ใจเย็นนะพี่ ข้ามมานี่ก่อนนะ ตรงนี้ผมต้องรีบวิ่งไปหลบข้างล่าง หลบไปไอ้นกเวน หาที่หลบต่อ เสียงแก้วแตก อุ้ยตกใจ ข้างในนี้ไม่โดนยิงแน่ อะเสียงเดิน หาที่ปลอดภัยกันนะฮะ ตรงนี้มันน่าจะยิงเราได้เหมือนกัน ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้โล่ง บัตริงเจมสโตน เป็นไงวะ มันยิง ไปหลบตรงไหนได้เอ่ย กูว่าแล้วว่าต้องโดน <coughs> ต้นไม้ หลบฮะ <coughs> เราจะไม่สู้ข้างนอกที่เราเสียเปรียบขนาดนั้น แค่โดนมันลุมก็แย่แล้ว ต้องโดนมันยิงอีกอะ รู้สึกแปลกใหม่ดีจริงๆอะ เวลากลับมาเล่นอีกครั้ง เราจะมีความทรงจำเก่าๆที่แบบว่ากูต้องตายแน่ๆเลยถ้ากูไปตรงนี้อะไรอย่างนั้นอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ปืนก็ไม่ได้หันลงแท้ๆยิงได้ไงวะ หลบก่อนฮะ ตรงนี้ไม่น่าจะยิงเราได้ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะยิงเราได้เหมือนกัน เสียงอะไรเอ่ย บอสใช่ไหม เปิดไม่ได้จากตรงนี้แต่ผม โอ้ยใครเอ่ยเพื่อนของพี่หรอกเหรอ ผมถนัดสู้กับคนนะแต่ว่า มึงช่วยลงมาสู้กับกูดีๆเถอะ ไม่แตกด้วยฮะไม่ ให้มันฮิวไป เนี่ยมันยังยิงอยู่เลย เอาสิ เอาสิ ให้มันรู้กันไผเป็นไผ พี่จะโกงผมก็โกงพี่กลับได้ อ้าวตีติดเฉย เอาสิ เอาสิเอาสิ หิวไหมหิวไหม เอาสิ ไผเป็นไผจะได้รู้กัน มันจะยิงผมไหมวะ มันยิง ไอเด็กเวรนี่ สักวันหนึ่งเดี๋ยวจะได้รู้จัก ผมต้องหาทางไปเดี๋ยวฮิวก่อนฮะ เผื่อเราตาย ต้องหาทางไปเปิดทางลัด บันไดนี่ไหม ไม่กล้าเสี่ยงเลยอะ มันหันมาแล้ว เร็ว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  กระสุนตามหลัง ไม่น่าทำอย่างนั้น เอ๊ะ เอ้ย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  นี่มันไม่ใช่ทางลัดนี่หว่านี่มัน ตรงไหนวะ อ๋อตรงระเบิด ไป โอ้ย เพื่อนพี่ก็ตายไปแล้วนะ โอ้ยเต็มหัวกูเลย ผมยังไม่เห็นมุมยิงมันเลยฮะ ตรงนี้ได้ยินเสียงมันน่าจะวาร์ปลงมาสู้กับเราข้างล่างหรือเปล่า ขึ้นไปล่อแม่งก่อน ต้องสู้กับมันอีกไหมอะ นั่นสิ ผมกลัวอยู่แค่นี้ถ้าผมต้องสู้กับมันอีกแล้วผมกลัวแพ้ยังเลยแล้วเราต้องเดินใหม่อีกครั้งอะ รู้สึกกลัวจริงๆฮะ แม่ เตรียมตัวอย่างดีเลยนะ ล่อกูก่อน ลาก่อน อะไรวะ <laughs> แล้วลูทผมล่ะ อะไรวะนั่น ยังไม่ทันทำอะไรเลย แล้วรูทฉันล่ะ นายตายตรงไหนน่ะ ตรงนี้หรือเปล่าฮะ ใช่น่าจะใช่น่าจะใช่ ตรงนี้เราลงได้ แต่จะลงดีหรือเปล่า ปล่อยมันตายไป ผมหาทางลัดก่อน ตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย นี่น่าจะบอส <laughs> ไอตัวบ้านี้ ส่องลงไม่ได้ นี่ห้องบอสเหรอไม่ใช่เหรอ ไม่น่าใช่ห้องบอส แต่จำได้เป็นตัวอย่างนี้ ผมกลัวหักมากเลยฮะไอ้พวกคานพวกเนี้ย กลัวมันหักจริงๆอ่ะ กลัวมัน jump scare คราวนี้คำถามก็คือเราควรจะเดินกลับไปหรือว่าเราควรจะลงตรงนี้ต่อ ลงต่อเลยแล้วกัน ผมอยากเปิดทางลัดเว้ย ต้องการแค่นี้เหรอเว้ย แม่งยังไม่ได้เลย อ้าว ต้องกระโดดเหรอ นี่มันเป็นไอ้บ้าอย่างเงี้ยไอ้ผ้าคลุมแดงๆแล้วก็ตัวดำๆนี่แหละบอสชัดเจน อาจจะคนละตัวกันเฉยๆฮะ แต่รูปร่างอย่างนี้นี่แหละ ผมจำได้ ตกไปไม่ตายหรอนั่นสูงแล้วเนี่ย เอาวะเป็นไงเป็นกัน ไอ้พวกตาแดงคือมีพิษใช่ไหมใช่ใช่ใช่พวกตาแดงคือพวกมีพิษ บอสแพ้ไฟมึงฮะถ้าจำไม่ผิด โอ้ยเสียวโว้ย ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวติดไปเดี๋ยวติดปิดตาย มันต้องเตรียมแอนติโดตมาโอ้ยน่ากลัวมาก บอสแม่งก็ใส่พิษ ตรงนี้น่าจะยังไม่ใช่ห้องบอสจริงๆฮะนี่น่าจะเป็นตัวธรรมดา อุ๊ย ทำไมมีสองเสียง ทำไมผมรู้สึกว่าถ้าผมเดินกลับไปได้นี่มันจะฟื้นวะ ขอให้มันเป็นอย่างที่คิดเถอะ ไม่อยากสู้เลยจริงๆตัวนี้ เดี๋ยวตัวบ้านนี้ก็เสร็จก็ ไอ ตุ่นสายฟ้าอะไรสักอย่างใช่ไหมหรือนั่น dark Souls วะ <laughs> ความจำผมแม่งเพี้ยนไปหมดแล้วลืมแล้วอันเกมไหนเป็น เกมไหนเป็นเกมไหน ไม่ตายว่ะ ผมต้องการทางลัดแค่นั้นเองให้ผมไม่ได้เหรอ ไม่อยากสู้เลยจริงๆฮะถ้าเป็นบอสตัวนี้ ผมจำฝังใจมากเลยว่าผมกลัวมันมากเพราะมันฆ่าผมตายบ่อยมาก เรียกว่าเป็นเบอร์2รองจากคอสอะ ตรงนี้ไม่ใช่ทางไปต่อหรือไง อะไรก็ได้เราจะไม่เดินผ่านมัน ผมกลัว ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวเราเก็บไอเทมให้หมดก่อนนะฮะ แล้วก็หาทางลัด ทางลัดไปยังไงวะ ตรงนี้เราขึ้นบันได มันก็ลง โอ้เสียเลือดด้วย แล้วก็มีไอเทมตรงนั้นอันหนึ่ง น่าจะอันสุดท้ายแล้วแหละ